ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องนะครับวันนี้นะครับวันที่15มกราคมนะครับ2569นะครับ สำหรับคลิปนี้พามาชม Beam 295นะครับ Beam 295นะครับตัวนี้นะครับ ทดสอบให้ชมกันนะครับนี่ครับ Beam 295นะครับ ผ่านบอร์ดนะครับคุมบอร์ด ใช้กับบอร์ดดิสโก้240นะครับ นี่ครับ ก็ใช้งานปกตินะครับ นี่ครับ แสงออกดีนะครับแสงออกดีนะครับ ครับแสงออกดีนะครับ ใช้งานปกตินะครับสำหรับ Beam 295นะครับตัวนี้นะครับ295นะครับ ทดสอบกันให้ชมกันนะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับก็มี2ตัวนะครับ ใช้งานปกตินะครับราคานะครับตัวละ 4,500 นะครับ ตัวละ 4,500 นะครับราคา Beam 295นะครับตัวละ 4,500 นะครับสนใจทักทายเข้ามานะครับ0932093195 นะครับ หรือจะมาลองทดสอบ ที่หน้าร้านเลยนะครับที่ร้านเลยก็ได้นะครับ ที่ร้านเทคคอมแอนด์ซาวด์อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ เบอร์โทรนะครับสอบถามมาได้นะครับ0932093195 นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ